อีกต้นหนึ่งหลุดออกจากกระถาง เอาขึ้นมา ตาย ตายบ่เอา กับหอยกับบ่ทันได้แล้วจักทากจักหอยจักแมงลงใส่ผัก ต้นบักฮุ่งข่อย มันสิรอดบ่ต้นบักฮุ่ง คิดว่าเป็นนกมูนแอบแฮบผักข่อยแบ่ง ได้ไปหาเฮ็ดยำยามาฉีด กับหอมปลอมจักผักอีหยังแหน่มันบ่ไปเคลียร์มา รักษาไปในตัว สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้าพี่น้อง 1 สัปดาห์เราสิมาอัปเดตแปลงผักของเราจ้าที่เราทำเล็กๆ มินิมอลพูน ก้อนอิฐ มินิมอล ขยับขยายออกมาฮอดพี่ ผ่านไป1สัปดาห์ ผ่านไป1สัปดาห์จ้า ผ่านไป1สัปดาห์พี่น้อง มีปัญหาทุกมื้อ หลังจากมื้อที่4ที่ปลูกผักปุ๊บ มีปัญหาเลยจ้ะ เอาผัก เอาบักพริก เอาอีตูแล้วก็เอาต้นบักฮุ่งมาลง คืนแรก ตอนตื่นเช้ามามาหดผัก บักหุ่งมุ่นแอบแฮบ นกมาจิก บักหุ่งสามต้น หายไปต้นหนึ่ง อีกต้นหนึ่งหลุดออกจากกระถาง เอาคืนมาปลูกใหม่ เบิ่งมันสิเป็นจั่งใดบักหุ่ง ปรากฏว่า ตาย ตายบ่เอา ตายหรือบ่ตายเอา มันคือเหี่ยวเตบเสบจั่งซี้เอา เนี่ย บักหุ่ง โอ้ย สูนให้นกแท้น้อ หอยก็บ่ เคลียร์กับหอยก็บ่ทันได้แล้ว จักทาก จักหอย จักแมงลงใส่ผัก หอยทาก บ่พอยังมานกอีกอยู่ โอ้ย พี่น้องเบิ่งดู ต้นบักหุ่งข้อย มันสิรอดบ่ต้นนี้เอา มันสิรอดบ่ โอ้ บ่ได้ปลูกกินดอก ได้ซื้อกินคักๆ ได้ซื้อกินเอาล่ะ ซื้อกินเอา เบาที่สุด บักหุ่ง ต้นบักหุ่ง มุ่นหมด ก็บ่มีอิหยัง บัดนี้ พาไปเบิ่ง บัดทีนี้ ผักบุ้ง ผักบุ้งแปลงนี้งามงาม บ่ได้เอาแนวปกดิ เกิดงามดีคัก อันนี้สภาพหลังจากถืกนกเขี่ยแล้วดินี่ มุ่นแอบแฮบ ผักบุ้งข่อย มุ่นแอบแฮบ ก็คิดว่าสิเป็นฮอยนก เพราะว่ามันเป็นฮอยน้อย ถ้าฮอยแมว ฮอยตีนแมว มันก็สิมีจุ่มตีนแมวอยู่ อุ้งตีนแมวอยู่ แม่นบ่ คิดว่าเป็นนก มุ่นแอบแฮบ ผักข่อยเบิ่ง เกิดมาดีๆ งามๆ มุ่นหมด อันที่จริงผักมันต้องหนาพรืดแล้วอาทิตย์หนึ่ง ผักบุ้ง นกจัดการ นกบ่พอบัดนี้ ตกยามคืน ตกเดิกมา ย่างมาเบิ่งผักพี่น้อง ตกกลางคืน ตกเดิกมาเบิ่งผัก จักหอยทาก จักโตทาก จักแมง ลงใส่ผัก ผักอีตู่ยังบ่รอด เอาเบิ่งดู เอาเบิ่งดู ผักอีตู่ เอาเบิ่งผักอีตู่ แบ่ง ได้ไปหาเฮ็ดยำยามาฉีด กาแฟ ผสมน้ำส้มสายชู ผสมซันไลต์มาฉีด แต่ว่าจักฉีดได้เท่าใด บ้านนี่ มันหยาบมันมึนอีหลี แมง เนี่ย ผักก็ได้ แทนที่ผักบุ้งสิได้ถืกแดดถืกหยังก็ได้เอาหญ้าปกไว้พี่น้องมึงดู เนี่ย ผักบุ้ง ผักบุ้งแปลงใหญ่ๆ เลย แต่มื้อนี้สิเอาหญ้าออก เพราะว่าสิเฮ็ด สิเอาไข่กับกากกาแฟมาโรย ไล่หอยทาก เขาบอกว่ามันไล่หอยทากได้ เบิ่งมันสิไล่หอยทากบ้านนี้ได้บ่ โอ้ จักตัวอีหยังเป็นตัวอีหยังอยู่ในดิน พี่น้องแมวเอ้ย จักสิได้กินบ่ผัก มันบ่แม่นหยังดอก ผักบุ้งมันหาซื้อบ่ได้ มันบ่มีอยู่ในห้าง ก็เลยอยากกินผักบุ้ง มันบ่ได้กิน ตลอด โดนๆได้กินเที่ย มีโอกาสได้ปลูก หน้าร้อนมันปลูกได้ เราก็อยากปลูกกิน ผักผู้อื่น ผักผู้อื่นตั้งบักหลาย หอมปงหอมป้อม จักผักอิหยังแหน่ มันบ่ไปเคลียร์มาเคลียร์หาสิแตกอิหยังผักบุ้ง แม้กระทั่งผักอีตู่ โอ้ ข้อยละสูน สูนบ่เซา พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิเป็นการดูแลบำรุงแล้วก็ <laughs> รักษาไปในตัว สิเอาฟางออกเบิดเลย แล้วก็สิเอายารดน้ำ รดน้ำลงดิน แล้วก็จะฉีดยา แล้วก็จะกากบักพร้าว ไอ้ บ่แม่นกากบักพร้าว กากกาแฟ แล้วก็เปียกไข่ เปียกไข่เราก็ได้มาจากร้านจ้ะ กากกาแฟก็คือกัน บ่ได้ซื้อ หลาย หลายคัก หลาย ถิ่มแล้วถิ่มอีก หว่านบ่ไหว เอามาใส่ผัก เขาเจ้าว่ามันเป็นปุ๋ยจ้ะ มันเป็นปุ๋ย เรียบร้อยจ้า เปลือกไข่ ผสมกากกาแฟ เอามาจากร้านจะหลายหลาย มีตลอด มื้อวานเอาถิ่มหลายโพด ไข่ก็มื้อละสี่ห้าแผงพู้นแต่ละมื้อ เปลือกกาแฟก็มื้อละเป็นสิบๆ โล กากกาแฟก็มื้อละเป็นสิบๆ โล เราผสมกันแล้วเราก็จะหว่านเลยบัดนี้ อันนี้น่าสิเป็นโหระพากำลังแตกพี่น้อง เบิ่ง หญ้าก็ขึ้นพอหญ้า หญ้าก็มาแล้ว โหระพาก็มาแล้ว หว่านลงไปเลยแม่นบ่ หอยทากมันบ่ชอบแม่นบ่ ยามกลางคืนนี่ โอ้ย หลายคักพู้น มันขี้ไว้ มันไล่นกได้บ่นี่ กินกาแฟนี่ อยากเปิดอันหญ้าออกทีนี้ อยากเอาหญ้าออก บ่อยากให้มันคลุม อยากให้มันรับแสงแดด แต่ว่ายามกลางเว็นแดดมันก็จัดแฮง แดดจัดจัดบ้านนี้ ต้นไม้เหี่ยว แต่ว่าตื่นเช้ามาก็ซื่น โอ้ ได้แปลงเดียวพี่น้องแมว มื้อแลง มื้ออื่นเอามาใหม่ มื้อวานนี้ลืมบอกเขา เขาเอาไปถิ่มก่อน ช่วงเช้าวันเสาร์ลูกค้ามันหลายอยู่แล้ว ลืมบอกเขา ช่วงบ่ายเขาก็เอาไปถิ่ม มันเจ้าของยังอยากได้ตอนแลงมานี่ ได้น้อยๆ แปลงเดียวก่อน ได้หนึ่งแปลงก่อนจ้า ใส่กากกาแฟ ใส่ไข่แล้วก็พรวนดินแล้วนิดหน่อยจ้ะ พรวนดินให้ต้นบักพริกต้นหยังนิดหน่อย รดน้ำบัดนี้ พี่น้อง มาถึงขั้นตอนรดน้ำ 1 สัปดาห์ ผักหัวแต่ได้เท่านี้ มื้อนี้สิบ่คลุมหญ้าเด้อ แปลงผักบุ้งสิบ่คลุมหญ้าเบิ่ง เบิ่งมื้อแลงเลิกงาน กลับมาสิมาเบิ่งว่า มันอยู่สภาพเก่าบ่ เพราะว่าแปลงผักผู้อื่นเขาเจ้าก็ปลูกคือกันนี่อยู่นี่ มันก็บ่เป็นอิหยังจักคน มันเป็นหยังคือจะเกิดแต่กับกูนะ <laughs> เป็นหยังคือเกิดแต่กับกู ก็อยากรู้คือกันนะ 3-4 มื้อแรกก็บ่เป็นหยังซั้นติ มื้อที่ห้าก็มีปัญหาโลด กว่าสิปกไว้นั่นแดดมันจัด ดินมันแห้งเร็ว ก็เลยปกไว้ให้ดินมันชุ่ม บัดนี้ผักบุ้งมันเริ่มงอกแล้วก็เอาออก ขอนกอย่ามาเขี่ยเด้อนกเอ้ย มันก็บินวุบวับวุบวับเลยอยู่แถวนี้ ย้านมันจังไรมาเขี่ยกิน อันนี้ต้นตะไคร้จ้ะ อันนี้ตะไคร้ นี่ก็ผักบุ้งแปลงใหญ่อีกแปลงหนึ่งที่หว่านไว้กำลังเกิด นี่ก็คือผักบุ้ง และนี่ก็คือผักบุ้งบอกได้เลยว่าปลูกหลายเพราะว่าอยากแห้งผักบุ้ง ถ้ามันใหญ่มากก็สิเอาไปลวกเนาะแข็ง อันนี้เป็นผักอีตู โซนนี้จะเป็นอีตู อีตู 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ต้น บักพริก อันนี้เป็นบักพริก บักพริกลงคืนเดียวแมงก็ลง มึงใบแบง ใบแบง บักพริก 1 2 3 4 5 6 บักพริกมีอยู่ 6 ต้น ให้รอดเด้อลูกเอ้ย ให้ได้เก็บกินแหน่เด้อลูกเอ้ย โอ้ย มื้อนี้ก็สิฉีดยาอีก รดน้ำผักบุ้งก่อน รดน้ำผักบุ้งแล้วก็จั่งสิฉีดยา อันว่ามันฉีดยาสารเคมีนี่พี่น้อง ยาที่เรามีอยู่ในบ้านนี่ล่ะ กาแฟผสมน้ำส้มสายชูผสมซันไลต์ เอามาฉีดไล่แมลง ไล่เพลี้ย ต้นบักฮุงก็โอ้ย ติดแน่เด้อลูกเอ้ยต้นบักฮุง หดให้มันเปียกๆว้ายเปียกไข่ข่อยมันก็ออกจากกันแล้วเนาะ มันสิไล่หอยทากได้บ่นี่ ยามมื้อคืนมันซุกมันชุ่มแต่หอยทากตอนนี้มันก็เกาะอยู่นำต้นไม้ยามเว็น ลี้อยู่ใต้ดิน หดซุ่มๆ เอาซุ่มๆเปียกๆไปเลย ผักบุ้งก็สิได้ไปกินกับเนื้อย่างกับก๋วยเตี๋ยวกับต้มมาม่า มาทางนี้พี่น้องมาทางนี้ย้ายกล้อง จากนั้นเราก็สิมาหดอันนั้น จากนั้นเราก็จะมา หดน้ำบักพริก ผักอีตู หดให้เปียกๆซุ่มๆคือกันอันนี้ กาบกาแฟกับอัน ไข่บ่พอ โอ้ ไม่เป็นที่พอ หดซุ่มๆแล้วก็สิเอา กาแฟมาสีดว้าย หามันเอ้ยตายนี่จากกูซะเนาะ หดเปียกๆซุ่มๆ ตอนกลางเว้นแบบแดดแบบจัดแห้งตอนกลางเว้น24 องศาแต่ว่าฮ้อนบักคักพี่น้อง ฮ้อนแบบสิตาย แต่นี่ก็ฮ้อนแล้วนี่9 โมงกว่านี่ฮ้อนคักแล้วนี่ แดด ประเทศยุ แดดเมืองยุโรปบ่คือจั่งเมืองไทยเมืองไทยฮ้อนอีหลีแต่ว่า อันนี้ ฮ้อนอีหลีก็30-40 องศาแต่ว่าอันนี้22 23 24 องศา25 องศาก็ฮ้อนว่าซั่น พี่น้องแล้ว อ่ะ เรียบร้อย มาสีดพ่นใบจ้ะ ก่อนสิจากลากันไปในคลิปนี้จ้ะพี่น้อง นี่อีกหนึ่งชนิดที่ปลูกจ้ะ ตะไคร้ เหน็บไปสองต้น กอละต้น รดน้ำนางก่อน ตะไคร้ก็สู้ชีวิตเด้อ หนาวมันก็บ่ตาย แม่นมันเหือบลงมันก็ฮ้อนปุ๊บ มีฝนมันก็ฟื้นคืนชีพคือเก่าแหม อยู่ในห้างขายแพงคือหยังนี่เด้นี่ แต่ว่ามันบ่หอมคือบ้านเฮาดอก มันบ่หอมคือตะไคร้บ้านเฮาดอก จ้ะ ห่อเฟียงไว้คือเก่าแล้ว คลุมดินไว้บ่ให้ดินมันแห้ง ผักอีตู่กับบักพริก แต่ว่าผักบุ้งนี่ เปิดเฟียงออกเบิ่ง มาลุ้นกันมื้อแลง 5 ทุ่มเลิกงาน สิย่างมาเบิ่งว่ามันสิอยู่สภาพคงเดิมบ่ ลาไปก่อนจ้ะพี่น้อง ฮ้อนแดด บ๊ายบาย Tchau tchau adeus มึงดู ยามเว็นมันก็สิซ่อนอยู่นำจั่งซี้ มันก็สิซ่อน ก็สิกินไปพร้อม มึงดูลูกพีช หมากอันนี้ชื่อลูกพีช พุ้นน่ะ มันเป็นตาหน่ายแท้เด้ บ่แปลกเลย เป็นหยังคนโปรตุเกสเขากินคือกินกะละกอย คือกินหอยทาก เพราะว่ามันหลาย มันทำลายพืชที่ปลูกไว้ จับกินแม่งซะเลย